กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวเตียงสิเข้าไปทางบ้านนาโพเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องก็คือสิไปหาเอ้ยหงแหละเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิไปอ่าขึ้นเฮือนเล่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะมื้อสันวันดีพี่น้องเอ้ยไปขึ้นเฮือนเอ้ยหงเนาะพี่น้องก็ตอนนี้เพิ่นก็ถ่าอยู่แหละพี่น้องอ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดพิธีแล้วหรือบ่เนาะบ่เตียงก็ไปช่วยเพื่อสิไปฮอดแล้วพี่น้องเด้อโอเคบ่เว้าหลายอย่ากันห่างพี่น้องไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันเนาะแล้วก็ไปเบิ่งเฮือนเราว่ามันสิงามส่ำใดพี่น้องหลังจากแล้วเสร็จสมบูรณ์คักแน่เนาะบ่เตียงไปรอบก่อนหั้นก็ยังยังคันใดคันด่างก็ยังบ่มีพี่น้องก็ยังยังบ่สมบูรณ์ยังบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตอนแต่ว่าตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่าเฮือนสาวหงสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องพี่น้องพี่น้องบ่เตียงก็ได้ซื้อน้ำซื้อขนมมาร่วมพิธีนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องแล้วก็มีพวกหมอนพวกสาดผ้าห่มเนาะพี่น้องเนาะเอามาร่วมนำเพิ่นในมื้อนี้พี่น้องมายินดีนำเลาเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดเรียบร้อยแล้วเนาะสวัสดีอ้าย <laughs> นี่ก็ผัวเพิ่นโอ้เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็งามพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ่งรอบๆข้างก่อนเนาะพี่น้องเนาะงามงามพี่น้องเอ้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮือนซานลานแป้นดาวเนาะพี่น้อง หลังใหญ่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่า มื้อนี้เป็นมื้อที่ อ่า เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเฮือนเราพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่ก่อนก็ มันโดนนานแฮงแหละ ค่อนข้างที่จะหึงแฮงเฮือนเราแต่ว่าตอนนี้ก็ แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มื้อขึ้นเฮือนเพิ่นแต่บ่เตียงก็มา สวยแน่แหละพี่น้องเนาะ เพิ่นก็รออยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่เตียงก็สิขึ้นไปร่วมพิธีนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่หัวคันไดคันด่างแล้วก็เฮ็ด แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ทางขึ้น งามพี่น้องเอ้ย คันไดแล้วก็ อืม โอเคเนาะพี่น้อง เราก็จะขึ้นไปยินดีนะเพิ่นสบายดีสบายดี <laughs> ก็โทษละลายที่ให้ดอหึง <laughs>
อะไรศาสตร์มันปูกูฮู
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
เรียงนะ
นั่งได้นั่งได้สิเป็น นั่งนี่ก็ได้ เอาคลอดลูกแล้ววะฮะ อ่าบ่ได้มาหลายมื้อเนาะพี่น้องได้มื้อได้ให้ผม
ได้วันที่เก้าเดือนเก้า
โอ้มีแต่เก้าเก้า เลขงามเลยเนาะ โดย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 
ปียังปีมาลงบรรลุปี
อ่ะเริ่มเลยเด้อเล่น
อ่ะเธอแม่นะไปเข้าแก่เธอที่พูดเขา
มาทางอันนั้น นี่เนาะพี่น้องเพิ่นก็มานั่งรออยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ อืม
ยำมูดเองกว่านั้นกูเยิงกระ
มาร่วมพิธี
ยำมูดก็ได้เออกูไหนเออยำเจ้าแอนมุนมูดแอนกระตกเออ ว้าวได้ไหมมาเนี่ย
ไปสิเป็นอันนะฮะ เอาตามที่เคยเฮ็ดเฮ็ดอยู่ทางบ้านนี่แล้วเฮ็ดได้ได้
ขวัญ
เด้อ
งามมือคำมือคูณ
จ้าสุเนาะ
เจ้าแม่อันเจ้าเมียเด้อ
ปูอันนอนมาเนี่ย
ใช้น้ำได้มา
นี่ดอกแก่ทนายก็เบิร์นเด้อ
เออ โจ้นอแต่โจ้
หึ ได้ได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังได้ได้ได้
แน่ใช้มือเลยไหม
จงจงจกไม่เข้าใช่ไหม
จกเข้าก่อน
จกดอยจก
เอาไปเฮ็ดตามเป็นนี่เขาเคยเฮ็ด
อืม
เออ
เอ้ย
มามา
ข้างเนาะ
แค่เออ
อันให้คนนี้อันให้คนนี้อันนี้ก็เขา เอ้ยอ้าวพอนี่แหละมันเอื้อยมันน้องนี่แหละ
เนาะ ว่าให้ได้พึ่งพาอาศัย
ใส่อะไรเออให้เป็นลูกเป็นเต้าอะไรเบิ่งให้แย่งแหละ
ใจแล้ว
อยากปากมองแหละ
ช่วยเหลือเบิ่งแยงนี่แหละ
ไว้อายุมันคนยืมัน
ให้
ใช่
เดินก้าวหน้าไปเรื่อยๆหน้าที่การงานเรา
สาธุ
สามสามสามเท่า เอาเบอร์นี้นะ
เอา
ใส่บนหัวนี่
มีแห้งนี่ต่อไป
ให้โด่งให้ดังให้ก้าวหน้าก้าวหน้าเรื่อยๆนำพาช่วยลูกช่วยหลาน
แม่เมีย
ทุกคนเด้อมาแล้วทุกคนได้
ดีแม่
จำตาแหละอะไร
จำตา
เออบ่าวเอ้ยเนาะ
ใช่ว่าคนเฮาแหละ
ให้ลือซาปรากฏเนาะนี่ก็ภาคภูมิใจแล้วที่ว่า นำมาซอยบ้านซอยเมืองซอยลูกซอยหลานให้เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆเนาะให้แต่มีคนนิยมชมชอบเจริญก้าวหน้ายืนมันยืน
สาธุเนาะ
โอ้บ่ได้หลายเท่าแก่น้อย
แก่น้อย
แม่น พูดด้วยน้ำใจนี่แหละเฮาก็ได้เนาะ บ่เป็นกับเฮามีน้ำใจเด้อจิตใจเฮานี่แล้ว คุณงามความดี
เอ้ย นำพาบ้านเมืองสร้างสาเห็นอะไรให้มันเจริญรุ่งเรืองแล้วผู้ยากจนก็ได้พึ่งพาอาศัยน้ำบ่าว
เนาะให้บุญในคุณยิ่งยิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้ว
สาธุ
เอาพาเมีย
มั่นขวัญยืน
เออ ทักทายกันดังๆเลย
เดินทางตลอดปลอดภัย
เนาะ
ช่วย
กว้างกว้างในหน้าที่การงาน
ช่วย
เอา รอบรอบเป็นรอบรอบขึ้นเอาคำว่า พอมันคือแล้ว
ให้ได้เพิ่งได้ยิงนี่แหละเนาะ เพิ่งพาอาศัยอยู่นี่แล้ว
แล้วบัดนี้ได้
แล้ว
พ่อเป็นแม่
ให้มันมันให้มันแก่
ให้กว้างให้กว้างไปเรื่อย
แล้วมันยากไปแล้วให้ลำยาก
พาใส่
ได้เป็นพาอาศัยอยู่นี่แหละ
สาธุ
เพิ่งพ่อเพิ่งแม่ก็ว่าแม่เลยเป็นพ่อเป็นแม่
เป็นแม่แล้ว
พ่อเป็นแม่แหละเบิ่งให้แย่ง
เบิ่งให้แยงนี่แหละ
ผู้จนนี่แหละ
มันดีมีแห้งด้วย
ดีมีแห้ง ได้เพิ่งได้อีก นี่แหละ เจ้ามาโฮมมาเด้อขวัญเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้ง ให้ได้เพิ่งได้อีกเงินซานได้ได้เพิ่งพาใส่และตนี้ต่อไปเป็นพ่อเป็นแม่ให้อยู่ดีมีแห้ง
เจ้าเป็นนายที่ที่วางเอ้ย
เออ ให้เพิ่งพาอาศัยนี่แหละไป
เอิ้น
ใจไปให้
เอิ้นค่อยๆ
เอ้ย
เป็นอาเจาะได้เบอร์เจาะคุยได้เจาะจะตรังเวียน ตรังตรังเวียนเกอะไรเจาะอะไรจะไปตรังแนวเยอะอะไร
เออ
เรียกอยู่อะไรเนี่ยอยู่อะไรเนี่ย เจาะอะไรตรังเนี่ยเจาะจะตรังจะ
ลูกก็ดีแม่ลูกไปก็ให้อยู่ดีมีแห้ง รอดปลอดภัย
สาธุ
รวยเด้อมาช่วยจะตื่นมีแห้งบาทมีแต่เงินบาทเงินดอนลงมาบาท ลำรวยลำรวย
เอ้ย
เอาให้ไม่เท่า ให้ไม่ยากคนลูกเออ โอ้ยเพิ่นก็ดีใจลูกเพิ่นก็เนาะ บ่าวมาซอยเพิ่นก็ไม่ได้ฉันเนาะได้เงินได้ชาติเนาะ
ใจแล้วได้ชานได้น้ำแล้ว
ว่าอะไรตกยากบาท
มีแห้ง
สาธุ
สิ่งเงียบๆในทางนั้นเนาะ ช่วยแหละพอฉะนั้นเอาใหม่
ช่วย
ช่วยกันงาน
ช่วยกัน
ใหม่แล้ว
ขวัญเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้ง
เอ้ย
ให้ได้เพิ่งได้อีก
เอ้ย
มาสุดท้ายแห้งเงียบ ช่วยกันว่า เป็นว่าไม่ได้ เอามีคำบอกมูแห้งเงียบใส่
สา สาธุ
ลูกหาหากัน
เออให้ป้าใหญ่เพิ่นเด้อ
ป้าใหญ่เพิ่นเอาได้ข้าว
เอ้ย
มาบ่าวเอ้ยให้โชคให้หมานไปกันเลยให้เพิ่งพาอาศัยแหละ ไปทางใดก็ให้ช่างให้ลือซาพระกดแหละไปทางใดก็ให้ดงให้ดังแหละ
สาธุ
เนาะ
โอเคเนาะพี่น้องวันนี้เพิ่นก็ ยกผักเข้ามากับบ่เตียงสิขอตัวรับประทานอาหารเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีซั่วไก่พี่น้องเอ้ยบ้านนอกบ้านนาเฮาแบบเรียบง่ายเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องก็มารับประทานอาหารนำกันบัดนี้เนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ อืม พามาเบิ่งลูกสาวเอ้ยหงลูกสาวเนาะเอ้ยหง อืมเนาะพี่น้องก็ลูกสาวเนาะ อ่าก็ได้ได้มื้อวันพฤหัสบ่
โดย
มื้อวันพฤหัสที่ผ่านมาพี่น้องบ่เตียงก็บ่ได้มาหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ อืมไปได้อยู่ห้องหมอบ่เอ้ยหง
โดย
อ๋อ นี่เลยเนาะพี่น้อง ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อืม อืม ก็ มืองามยามดีเนาะ ได้ขึ้นเฮือนใหม่แล้วก็ได้ลูกน้อยพร้อม
โดย
<laughs> ถือว่าได้วิทย์ว่างแล้วนี้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าก็วิทย์ว่างแหละก็โล่งเบิดแหละทุกสิ่งทุกอย่าง
โดย
บ่มีหยังบัด เป็นลูกชายเพิ่นสบายดีเนาะ
สบายดีลูก
สบายดีนบมือเด้อ
นี่นี่มาพี่
สบายดีเด้อ
บาถูกก่อนลูกเป็นนั่นลูก
สบายดีเด้อบ่ให้ได้ขนม
เออบ่ให้ได้ขนมอ่ะ
เอาคืนแน่
เอาคืน
สบายดีก่อน
สบายดีก่อนไหม
สบายดีก็ลูก
อ่าสบายดี
เออสบายดีสบายดีเลย โอ้ก็ยินดีน้ำเล่าเนาะพี่น้องเนาะเพื่อมาฮอดมื้อนี้แล้วก็ เราได้ ได้ทั้งลูกได้ทั้งเฮือน
ได้ทั้งได้ทั้งคือเดือนใหม่เขา
เออแต่ว่าอ่าบ่เตียงสิให้อันเอ้ยหงขอบบุญขอบคุณเจ้าของเงินเพิ่นแหละเด้อ แต่ว่าบ่เตียงก็สิบ่อ่านชื่อเนาะอ่านไปแล้วรอบก่อนนะพี่น้องก็ย้อนเบิ่งคลิปเก่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ในวันนี้ก็ให้ฝากให้ อันเอ้ยหงอวยพรให้เพิ่นแหน่ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่ผู้ใหญ่เพิ่นรวบรวมเงินมาเฮ็ดเฮือนให้เจ้าเนาะ
รวบรวมเงินมาเฮ็ดเฮือนให้ลูกอยู่ ลูกก็มีเฮือนอยู่แล้วก็ดีใจ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเพิ่นผู้เฮ็ดเฮือนให้ลูก อยู่กับผัวแหละว่าซั่นจ้ะ
โดย
อยู่ดีมีแฮงลูกก็ได้
สาธุเนาะดีใจบ่เอ้ยหง
ดีใจหลาย ดีใจจนบ่จักแม่สิเว้าพุ่นแล้วเว้า
ตะกี้ยังว่าได้แต่ยิงเนาะบัดนี้ได้ขึ้นมานอนแล้วบัดนี้
ขึ้นมานอนแล้วบัดนี้
จะขึ้นขึ้น บ่ได้ก็ขึ้นมานอนพี่เลยเนาะ
โดย
อ๋อแต่นั้นอยู่ลุ่มมาบ่เมื่อก่อนอยู่นอนอยู่ตารางนะ
อยู่ตาราง
โอ้ โดยโดยโดย ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเสร็จสมบูรณ์ เป็นที่เรียบร้อยบัดนี้พี่น้อง เนาะ เอาก็ดีใจน้ำเด้อหงเด้อ
โดย
อันกินนมยังอันนี้
กินนมข่อย
เจ้าว่าเข่าได้ใช่
เข่ายังไม่ป้อน
อ่าเข่ายังทันได้ป้อน โดยโดยแต่ว่านั่นน่ะมื้อหน้าเอาซื้อมาให้ เอาสันอยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้เด้อเฮาขอตัวกลับก่อนเฮาสิมีเวียกไปต่อเด้อหงเด้อ
โดย
อ่ามายินดีนำลาวพี่น้องเอ้ยโดย
ขอบคุญขอบคุณบ่าวเตียงหลายๆเด้อ
โดย
ที่มาซอยเฮ็ดเฮือนให้อยู่ ขอให้บ่าวเตียงอยู่ดีมีแฮงว่าซั่นค่ะ
โดย
เดินทางตลอดปลอดภัยว่าซั่น
โดย
ไปทางใดก็ขอให้มีแต่คนฮักคนแพงนะบ่าวก็ได้
สาธุเนาะเอา นี่เนาะพี่น้อง เอาถ้าจังใดวันนี้เฮาขอตัวกลับก่อนเด้อเฮามีเวียกไปต่อเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆโดยอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคน โดย ก็โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ได้ขึ้น มาร่วมพิธีนำเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางต่อบัดนี้พี่น้องมีภารกิจไปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็สิขอตัวกลับก่อนก็บ่ได้กลับดอกพี่น้องเอ้ยสิไปเวียกต่อหั่นแหละภารกิจต่อหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มาร่วมพิธีนำเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยก็ยินดีนำเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไล่ลูกพร้อมพี่น้องเอ้ยเป็นผู้หญิง <laughs> โอ้นี่ก็เนาะยินดีนำลาวหลายๆพี่น้องเอ้ยก็ออกไผแล้วพร้อมแล้วก็ขึ้นเฮือนแล้วพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยก็ยินดีนำลาวพี่น้องเอ้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีปื๊ดสุขุสู่คนเลยพี่น้องเด้อ ที่ได้รวบรวมเงินมาคนละเล็กคนละหน่อยจนเห็นเฮือนเราในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพื่อที่สำเร็จเสร็จสิ้นก็ใช้เวลาโดนนานอยู่พอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ในที่สุดก็เห็นจนได้พี่น้องก็มื้อนี้ก็มื้องามยามดีขึ้นเฮือนใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เตียงก็มาร่วมยินดีกับเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะพี่น้องเนาะเจ้าให้มาทำใดก็ให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อ เข้ามาให้กำลังใจบ่เตียงมาโดยตลอดและกะ อ่าบ่ข้ามโฆษณาบ่เตียงก็เป็นผู้มีพระคุณทั้งหลายเนาะพี่น้องเนาะ ที่ได้ให้กำลังใจบ่เตียงมาโดยตลอดพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ อ้าวสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ก่อนพี่น้องไว้เจอกันมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ